ตื่นแล้วเหรอ ยัยลูกแมวขี้เซา ฝันถึงฉันบ้างหรือเปล่า ฝันเห็นสัตว์ประหลาดวิ่งไล่ แล้วนายก็ขี่ม้าขาวมาช่วยไว้ ละเมอเรียกชื่อฉันดึกๆดื่นๆ ก็หวังว่าฉันจะไปช่วยทันล่ะนะ ละเมอเป็นชื่อนายเลยเหรอ ฮ่าฮ่า ดีใจที่ได้อยู่ในฝันเธอนะ ไม่ได้บอกว่านายมาดีหรือมาร้ายสักหน่อย ถ้าในฝันฉันมาร้าย เธอคงไม่เรียกฉันว่า เจค แล้วคามิล่าล่ะ นายปลุกเธอขึ้นมาแล้วเหรอ ใช่ อย่างที่ฉันบอกเธอไปนั่นแหละ เมื่อคืนพอเดินมาส่งเธอเสร็จ ฉันก็กลับไปที่แล็บ กระบวนการการปลุกเริ่มแล้ว แต่คงต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย ให้ร่างกายคามิล่าได้ฟื้นตัว น่าจะสัก ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ หวังว่าคามิล่าจะตื่นขึ้นมาแข็งแรงดี คามิล่าเป็นร่าง เป็นร่างวิวัฒนาการ ยังไงก็แข็งแรงกว่าเธอแน่ แค่โดนยาสลบก็นอนเป็นผักไปสองอาทิตย์อย่างเธอน่ะ ดูแลตัวเองให้ดีเถอะ อย่าเพิ่มภาระให้คนเขาต้องเป็นห่วงนัก เอาเป็นว่าวันนี้ทั้งวันเราก็คงทำได้แค่รอละนะ <sighs> นี่นายได้นอนบ้างไหมเนี่ย ขอบใจที่เป็นห่วงนะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก ปกติฉันก็ไม่ค่อยได้ใช้ห้องนอนอยู่แล้ว แล้วถ้างั้น เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าฉันนอนห้องนายมาตลอดน่ะ หรืออยากจะนอนในคุกใต้ดินที่ฉันเพิ่งขุดเจอเมื่อเดือนก่อน นายกล้าไปนอนท้าผีกันสักคืนปะล่ะ เธอท้าผีหรือท้าฉันอยู่กันแน่ ฉันน่ะไม่นอนทั้งคืนก็ยังได้นะ บอกไว้ก่อน ฉันไม่ทำสิ่งที่เรียกว่านอนหลับหรอก จริงๆเรียกฉันว่าร่างโคลนมันก็ไม่ค่อยถูกตามหลักการสักเท่าไหร่ ต้องเรียกว่าร่างเทียมถึงจะตรงกว่า นอกจากความคิดแล้วก็ข้อมูลในสมอง ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะนะ ฉันไม่ได้มี ดี เอ็น เอ อะไรของดอกเตอร์เจคเลยแม้แต่รหัสเดียว ไม่ใช่แค่ผิวหนังอวัยวะภายใน อวัยวะภายนอกภายใน แต่ทั้งสมองหัวใจถูกปั้นขึ้นมาหมด เป็นเนื้อเยื่อเทียมที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย ซึ่งนั่นก็หมายถึง ฉันไม่จำเป็นต้องนอนหลับเหมือนเธอ หรือแม้แต่พวกมนุษย์วิวัฒนาการด้วยซ้ำ แต่นายก็มีความคิดความรู้สึกเหมือนมนุษย์นี่นา มันอาจจะเป็นแค่การจัดเก็บและประมวลผลของข้อมูล แต่ฉันก็ดีใจที่เธอยังคิดแบบนั้นนะ ขอบคุณที่ยังเห็นฉันเป็นมนุษย์ เพราะงั้น ถ้าเธอสงสัยว่าฉันทำอะไรตอนที่เธอหลับ คำตอบก็ไม่มีอะไรมาก ฉันก็ลุกๆนั่งๆเดินไปเดินมาแถวนี้ คอยเช็คดูว่าเธอยังหายใจอยู่ไหม ต้องให้ฉันช่วยผายปอดหรือเปล่า <laughs> หน้าแดงขนาดนั้น คิดอะไรไม่ดีไม่ร้ายในหัวอยู่หรือไง ฉันมีเครื่องช่วยหายใจเป็นเรื่องเป็นราวหรอกน่า แล้วปกติวันๆนายทำอะไร มีอะไรให้ฉันช่วยไหม นั่นสินะ คงมีอยู่ละมั้ง ไหนๆเธอก็ตื่นขึ้นมาแล้ว ปล่อยไว้ในปราสาทก็จะเดินเพ่นพ่านไปเหยียบกับระเบิดซะเปล่าๆ วันนี้ก็ออกไปกับฉันสักวันแล้วกัน ฉันจะออกไปเล่นหิมะให้ตัวขาวไปเลย <laughs> ไว้จะหาเพื่อนเล่นให้แล้วกัน แต่เตรียมใจไว้หน่อยก็ดีนะ พวกเต็นท์กับกระโจมที่เห็นรอบๆเป็นที่พักแล้วก็หน่วยต่างๆ ส่วนใหญ่ก็สร้างอิงกำแพง ไม่ก็ซากเมืองเก่าไว้ กันแรงลมกับพายุหิมะ คิดว่าหลายพันปีที่แล้วที่นี่คงเคยเป็นเมืองใหญ่มาก่อน วันนี้อากาศดีพวกเด็กๆเลยออกมาเจี๊ยวจ๊าวเลยล่ะ มีทั้งที่ได้รับการวิวัฒนาการแล้ว แล้วก็ยังเป็นมนุษย์เหมือนเธอ ที่เห็นตัวเล็กๆยังไม่ถึงสิบขวบแล้วก็พวกเดียวกับเธอทั้งนั้นแหละ ถ้าวันไหนลมไม่แรงหิมะไม่ตก หน้าปราสาทก็สนามเด็กเล่นดีๆนี่เอง ที่นี่มีเด็กทั้งหมดกี่คน ก็เท่าที่เธอเห็นนี่แหละ ทั้งหมดก็สี่คนที่รอดมาได้ตอนนี้ อย่างที่บอกคนพวกนี้มาจากทุกสารทิศ นโยบายกำจัดประชากรก็ยังเข้มงวด เด็กพวกนี้เกิดโดยไม่ได้รับอนุญาต เพราะฉะนั้นกว่าจะมาถึงที่นี่ได้ ถ้าถูกทางการเจอระหว่างทางก็ ถ้าต้องเป็นไปตามกฎหมายก็ช่วยไม่ได้ล่ะนะ ฮึ ถ้ากฎหมายมันสมเหตุสมผล ก็ว่าไปอย่างหรอก เด็กๆพวกนี้มีความหมายมากกว่าแค่เกิดมานะ พวกเขาคือเครื่องยืนยันความกล้าหาญของคนเป็นพ่อแม่ คือ คือเสียงที่ดังที่สุดที่จะบอกว่าทุกชีวิตมีอิสรภาพ ฮ่าฮ่าฮ่า แน่จริงมาเซ่ เจ๊กมาสู้กัน สงครามหิมะ เริ่ม ปาเลยพวกเรา ปา ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นฉันขอร่วมวงผู้กล้าด้วยคนแล้วกัน เฮ้ย ได้ไง เธอต้องอยู่ข้างฉันสิ มีแต่ต้องลุยแล้วสินะ หอบหิมะขึ้นมาสองมือ แล้วก็ ปาที่ตัว Lucian เธอ ขาสั้นๆคิดว่าจะหนี คิดจะวิ่งหนีทันงั้นเหรอ ฮ่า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  ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจล้มทับ กอดกัน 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 จูบกัน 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 เออ เปล่านะ ฉันแค่ ขามันจมลงไปในหิมะ แล้วก็ล้ม แล้วก็ แค่ แค่ที่แก้ม ไม่ได้จูบมั้ง อะ อะ อืม มั้งนะ เจ๊มีแฟนแล้วเหรอ ฮึ ฮึ เห็นมั้ย ฉันบอกเธอแล้ว เจ๊รอเธอไม่ไหวหรอก เธอเพิ่งเจ็ดขวบ นีน่า มะ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่แฟนนะ เฮ้ย ไม่จริง เมื่อกี้จูบกันแล้ว จูบกันแล้วฮะ ไปกันใหญ่แล้ว นีน่า มานี่สิคนสวย มาให้ฉันกอดเธอไว้แบบนี้เห็นไหม เธอยังรัก เรายังรักกันเหมือนเดิม เจ๊มีแฟนแล้วจะลืมหนูไหม ไม่ลืม ฉันไม่ลืมเธอ ไม่ลืมทุกคนที่นี่ ไม่มีทาง หนูอยากเป็นเจ้าสาวของเจ๊ก รู้ด้วยเหรอว่าเจ้าสาวคืออะไรน่ะ คนที่โตขึ้นแล้วเป็นผู้หญิงแสนสวยเหมือนคุณไงล่ะ อ๋อ อยากเป็นเจ้าสาวเหมือนฉันงั้นเหรอจ๊ะ อืม อยากเป็นเจ้าสาวของเจ๊กเหมือนคุณได้หรือเปล่าล่ะ ได้สิ เธอต้องโตขึ้นเป็นเจ้าสาวที่สวยมากแน่ๆ ขอบคุณมาก Lucian แคะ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  หนูจะได้โตเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมเจ๊ใช่ไหมคะ แน่นอน เธอจะได้โตเป็นผู้ใหญ่ เป็นเจ้าสาวแสนสวยของเจ้าบ่าวแสนดี เพราะฉะนั้นตอนนี้ตามพวกพี่ๆกลับบ้านไปกินยาที่ฉันให้ไว้ กินให้ตรงเวลาเข้าใจไหม ค่ะ มาเถอะนีน่าขี่หลังฉัน ขอบใจมากนะ ปีเตอร์ นีน่าไม่สบายเหรอ ขาดสารอาหารกับโรคทางเดินหายใจน่ะ แต่เด็กพวกนี้เรียนรู้ที่จะดูแลกันและกันก็พอจะสบายใจได้บ้าง ถึงอยู่ในบ้านจะปลอดภัยแต่เราขังชีวิตไว้ในที่มืดตลอดไปไม่ได้หรอก โดยเฉพาะชีวิตเล็กๆซนๆแบบนี้ นี่แหละที่ฉันบอกให้เธอเตรียมใจ หวังว่าจะไม่ทำให้เธอหดหู่เกินไปนะ ถ้ามีอะไรที่ฉันช่วยได้ นายบอกฉันได้เสมอเลยนะ ขอบใจมากนะ Lucian คิดถูกจริงๆที่พาเธอมาด้วย ตัวเธอเปียกหิมะหมดแล้ว กลับเข้าไปพักข้างในเถอะ เดี๋ยวจะไม่สบาย ขอบคุณนะ Lucian ฉันสนุกมากเลย